สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับ การขับรถมาสนามบินตอน เอ่อถนนกิ่งแก้วนะครับ ผมมาที่สนามบิน แล้ว ขับเลยซอยนะครับ ที่จะขึ้นครับเลยซอยที่จะขึ้นไปสนามบินนะครับ แล้วเราจะวนไปยังไงนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปรับลูกค้าหรือไปส่งลูกค้านะครับผม อันนี้ผมจะเริ่มยูเทิร์นตรงกิ่งแก้วเลยนะครับ ตรงฟรีโซนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือทางที่จะลง มาจากกิ่งแก้วนะครับ ที่ผมจะวนอยู่เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้เริ่มตรงนี้เลยนะครับ นี่เริ่มตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเราลงมาจากสะพานกิ่งแก้วนะครับ ก็จะมาเจอจุดฟรีโซนนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเลยซอยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับ ซ้ายมือเนี่ย ถ้าเราเลยแล้วเราจะวนไป ที่สนามบินยังไงนะครับผม นี่ตรงนี้นะเคยมี คนถามมานะครับผม นี่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะจะเป็นทางขึ้นไปนะครับผม แต่ถ้าเราเลยไปเราจะวนยังไงนะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะขึ้นไป แต่ถ้าเราเลยซอยนี้เราจะวนยังไงนะครับผมครับ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ ขับไปเรื่อยๆแล้วจะมียูเทิร์นข้างหน้านะครับผม เป็นเกือกม้านะครับ ขึ้นไป สะพานขึ้นไปนะครับ ยูเทิร์นตรงนี้นะครับผม ขึ้นสะพานไปเลยนะ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ขับมานะครับ ถ้าเลยซอยนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ขับมาครั้งแรกหรือยังไม่รู้จักเส้นทางเนี่ยโห วุ่นเลยนะครับผม วนไฟโหทั้งตกใจไม่รู้จักเส้นทางเราจะวนขึ้นไปยังไง อันนี้เข้าใจเลยนะครับ ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ จะเข้าใจแล้วก็จะ รู้จักเส้นทางเยอะนะครับผม นี่เราก็กลับรถเสร็จแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ ถ้าทางขึ้นตรงนี้จะมาจากบางนานี่ก็ขึ้นทางนี้เลยครับนี่ทางข้างหน้านี่แหละ ก็จะขึ้นไปสนามบินเลยนะครับ นี่ นี่เป็นป้าย คลังสินค้าภายในประเทศ ทางเลี้ยวของเราก็จะอยู่ซ้ายมือนี่แหละครับอาคารผู้โดยสารเนี่ยป้ายเนี่ย ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่ข้างหน้านี้ก็เลี้ยวไปเลยนะครับผม อาคารผู้โดยสาร เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็มี รู้จัก ตรงกลับรถแล้วก็ขึ้นมาก็แค่นี้นะครับผมคลิปนี้ก็ จะได้รู้จักเส้นทางว่าเราจะขึ้นยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ขึ้นมาที่สนามบินยังไงนะครับผมนี่แล้วเส้นมันก็จะไปเจอกันตรงที่จุดตรงนั้นนะครับ นี่เป็นขึ้นมาข้างบนแล้วครับตอนนี้ นี่ นี่นะครับตรงจุดแยกตรงนี้เราก็จะมาเจอตรงจุดนี้แหละครับ ครับนี่อาคารผู้โดยสาร ลานจอดรถนี่เราก็จะมาเจอจุดตรงนี้ครับผม ที่เคยลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็รู้จักแค่ว่าตรง ยูเทิร์นถ้าเราเลยซอยที่จะเข้าแล้วเราจะวนยังไง ก็แค่นี้ครับ